ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่บ้านพิษณุโลกแล้วกันนะครับนะวันนี้เราก็มาทำงานเกี่ยวกับการ อัปเดตนะครับ POD GO นะครับเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดเลยนะครับหลังจากที่ค้างหน้าจอนะครับตัวของเฟิร์มแวร์อันเก่านะครับเนื่องจากอัปเดตไม่สำเร็จนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมกลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่เลยนะครับผมเราก็จัดให้แจ่มๆเลยนะครับใครที่ อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วไม่ผ่านนะครับติดล็อกหน้าจอต่างๆนะครับก็ส่งมาให้เราได้เลยนะครับ เราก็ นี่ครับทำการอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี้เราถ่ายขั้นตอนให้ดูเลยนะครับนะก็ วันนี้เราอยู่กันที่พิษณุโลก นะครับนะแล้วก็ มางานประกวดดนตรีนะครับ ก็ใครว่างๆก็มาเชียร์กันได้นะครับหรือดูในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแชร์ไว้ให้นะครับโอเคครับนี่ครับเห็นไหมครับก็กำลังอัปเดตเป็นจากเวอร์ชันนี้เลยครับโอ้โหเก่ามากๆ 1.12 เป็น 250 นะครับ เรียกว่าอัปเดตแบบว่าโอ้โหเวอร์ชันใหม่ๆเลยแต่นะครับหน้ากำลังอัปเดตแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับผมนี่ครับหน้าจอเขาก็จะขึ้น updater ประมาณนี้ กำลังอัปเดตอยู่นะครับ นี่เลยนะครับใครที่จะส่งมา set up นะครับส่งมาอัปเดตกันก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวประมาณวันที่8นะครับวันที่8ก็ไปรังสิตต่อนะครับอันนี้มางานประกวดดนตรีอยู่นะครับ โอเคนะครับผมนะหรือว่าใครจะซื้อไฟล์เสียงต่างๆก็ แชท add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0831655688 ได้เลยนะครับ JUMBOH GUITAR FIRE ยินดีต้อนรับเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วย นะครับโอเคประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็ผ่านเรียบร้อย นะครับตอนแรกเนี่ยโหเห็นไหมครับเวอร์ชันเก่ามากนะครับ โอ้โหผ่านมาหลายเวอร์ชันมากเห็นไหมครับ 1.12 มาเป็น 2.50 โอ้โหนะครับเราก็จัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับใครที่ติดปัญหา POD GO ล็อกหน้าจอนะครับ ค้างนะครับเปิดมาแล้วค้างหน้าจออะไรพวกนี้นะครับก็ส่งมาให้เราทำได้นะครับเรามีวิธีการทำอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกต์แลก turn ได้หมดเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเลยครับผมนะ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0831655688 แล้วเจอกันครับจัดไปครับผม